เด็กๆไปน้อง
ผมว่าในรัว
โอ้ยมันเลยทีนี้มึง
เด็กๆไปน้อง
โคตรแหลกเลยอ่ะ นายเลี้ยงมีหน่อยนายเลี้ยงมีหน่อย เอ้ยแล้วคุณ แต่หนูแต่พี่ไม่ได้โดนบานนะ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
เด็กๆไปน้อง
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ เฮ้อ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
แหมมันจังหอมฉุย
ต้องสับไว้พูดอ่ะ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เฮ้ยเรียนอยู่ตรงนั้น ไม่
เด็กๆไปน้อง
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
นายขอบาเล่หน่อยดินาย ขอยืมหน่อยนาย
เฮ้อ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
นายขอยืมบาเล่หน่อย
แหมมันจะหอมขยี้ให้หนักขยี้
เฮ้ยเพื่อน
ขยี้
เพื่อนรัก
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เพื่อนรัก
เด็กๆไปน้อง
มีแต่มี
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เพื่อนรักขอยืมบ้านเล่นหน่อยเพื่อน เพื่อน ขอยืมบ้านเล่นหน่อย เพื่อนรัก
กระตุกช้ากระตุกช้ากระตุก
แล้วมันจะไม่ยิงกูได้วะ ตัดยิงกูเหรอ ว้ายชนะ
อ่ะจะพูดอะไรนักหนาว่าไปแล้วไอ้สัตว์มึงจะพูดอะไรนักหนา
หัวเราะหน่อย <laughs> หัวเราะกันหัวเราะหัวเราะ
หาแม่งดิ
หัวเราะหัวเราะ ได้ยินไหม
จ้า พี่ครับขอ EX หน่อยครับ ไม่ไงก็ไม่เป็นไร ไหนพี่น้อง นี่นั่นพี่นิวขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลย จัดละ
พี่บาทมึงให้กูขึ้นเลยอ่ะมันยังกระโดดแล้วไม่ถึงกูให้กูกระโดด เนี่ย
เฮ้ยนายไปปล่อยเขาทำไม
ฮะ
ลบเป็นเพื่อนไม่ดีกว่า นายห่วงเขาไหมอ่ะ
ก็ไม่รู้นี่
นาย นาย
ฮะ
นายทีหลังอย่าไปบ่อยเขานะ
ไหนวะ เออ
คนที่เนียวอ่ะเนี่ย
<laughs>
จ้าไม่มีหรอคะ ไปไหน ไม่ได้
ไปบนโน้นไปบนโน้นรวมตัวกันบนโน้นอ่ะ
เดี๋ยว
เป็นลินนะเว้ยมันสวนนะเว้ย
ว้า ไอ้สัส ลอยกระทงกลับมายัง
เปิดดูได้ปะ
นิวฟรี
โอ้ยตาย ตายอ่ะ โอ้ยอ่ะ ไปเลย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  เลย ไปเลยไปเลยไปเลย
มิวอยู่ไหนอ่ะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเฮีย ไม่รอดตลอด เย็ดเย็ดแบบ แตกแตกจากหลัง เฮ้ยหลังอ่ะหลังอ่ะหลังอ่ะ
ไม่กลัวไม่กลัว
มันโดดเหี้ย
กูจะบังให้ จะบังให้
ตัวเดียวเหลือตัวเดียว จะกลับบ้างหรือว่าไอ้เหี้ย
พี่อย่ายิงผมเดี๋ยวผมกันให้พี่
เออตาย อ๋อกูรู้แล้วพูดเอง โอ้ยบังไอ้เหี้ย โต๊ะอ่ะ
โอ้โห
ลิงแล้วเหรอลิง เข้ามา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 นี่เยอะเลยค่ะ ไปเติมไปเติมไปเติม
กันไหนกันไหนกันไหน
ออกไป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 เลยออกไปเลยออกไปเลย
ไม่
ไปเลย เฮ้ยอยากยืนบนนี้อยากยืนบนนี้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เฮ้ยขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยนาย
เฮ้ยมันไม่มีตัวเดียวอ่ะไม่ต้องการแล้ว
ไปปูไฟปูไฟ
ตายเฉย
มาแล้ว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 
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ